ยิ้มรอๆเดียวสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ลุงโอกับพี่ปุณจะมาทำอะไรกันดี
ไม่รู้จะทดลองอะไร
นี่ ลุงโอเอาสีสเปรย์มา สองกระป๋อง
แล้วก็เอาไปเช็คมาด้วย
นี่ ก็จะเขียนไว้เลยนะสีสเปรย์นี้อันตรายนะ
ซึ่งซึ่งนี่
ซึ่งลุงโอนจะมาสาธิตให้ดูเฉยๆนะแต่ห้ามทำตามนะห้ามเลียนแบบห้ามทำตามเพราะมันอัน
ไปเช็คกัน
จ้าเพราะมันอันตรายนะมันเป็นวัตถุไวไฟ ห้ามเด็ดขาดเลยนี่เห็นไหมนี่ มันเป็นวัตถุไวไฟติดไฟหาย ระวังเลยเด็กๆห้ามเล่นเด็ดขาดห้ามทำตามนะลุงโอแกมานำเสนอแกมาบอกว่ามันอันตรายแค่ไหนถ้าเราไปเล่นมันนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะ
ใช่ เล็บเจล
นี่เริ่มจากกระป๋องนี้เป็นน้ำมันนะน้ำมันอเนกประสงค์นะ ลุงโอมาทำงาน ซึ่งลุงโอจะเอามาสาธิตให้เด็กๆดูนะ
ไปไป
อืมว่ามันอันตรายแค่ไหนมันเป็นวัตถุไวไฟนะ เด็กๆห้ามเล่นเองเด็ดขาดเลย
มึงเขาอยู่ข้างนั่งก่อน
จ่าผมมาอยู่ห่างเลยนะ นี่ดูนะ มัน
มัน
ไม่ได้นะ ห้ามทำตามเด็ดขาดเลย
เหมือนปืนไฟยัน
เหมือนปืนไฟแต่นั้นแหละมันอันตรายแต่เราลงต้องมายืนไฟนี้วะ มันเห็นไหม เห็นไหมว่ามันอันตรายเห็นไหมอยู่เห็นไหม
เหมือน เหมือนกับปืนไฟยัน
อ๋อนี่คือว่ามันมีแรงดันแล้วถึงเรามีสั้นระเอ้ยอยู่มันเป็นวัตถุไวไฟนะ เด็กๆห้ามทำตามห้ามเลียนแบบเด็ดขาดนะ
เฮ้ยเจอเจอเจอ
คุณหยิกเมทำไม <laughs> นี่ต่อไปเป็นอะไรนี่ชีสเปรย์นะ นี่ก็อันตรายเหมือนกันนะเด็กๆห้ามทำตามเลยเด้ ก็บอกไว้เลยนะ ฮันเห็นไหม
เหมือนกับบันเมื่อกี้
ใช่ มันเป็นวัตถุไวไฟเลยนะ
อันนี้มีแรงดันไหม
มีเลยมีแต่ว่ามันทุกของไฟนี่อันตรายเลยเด้ นะหลวงก็ไม่อยากทำหลายครั้งนะหลวงก็กลัวเหมือนกันนะ หลวงเกศาติดได้เด็กๆดูสักครั้งสองครั้งพอนะพอถ้าหลวงทำหลายครั้งเนี่ยมันอันตรายหลวงก็กลัวโอเคนะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้หลวงโอด้วยนะ
ใช่ ก็แช่ ก็แช่กัน
โอเคหลวงโอ bye bye พี่บุญด้วย bye bye เพื่อนๆเนี่ย
บ๊ายบาย
มายืนตรงนี้ก่อนเพื่อนๆไม่เห็น bye bye
บ๊ายบาย